สันติอโศกนะคะ แล้วก็วันนี้ออบจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปมวัยเด็กนะคะ มีคนสนใจเกี่ยวกับสะกดจิต แล้วก็ปมวัยเด็ก แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับปมวัยเด็กนะคะ ของ ทำไมปมวัยเด็กเนี่ยมันทำลายชีวิตเราทำลายความสุขเรา แล้วก็ ทำไมแล้วเทคโนโลยีทางจิต หรือการรักษาทางจิต หรือการทำจิตบำบัดเนี่ย มันช่วยทำให้ อาการทางจิตของเราเนี่ย หรือว่าความสุขหรือความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของเรายังไง จริงๆแล้วทั้งคิม คิมแซน แล้วก็คิมซูฮยอนเนี่ย ต่างก็รักกันนะคะ ในตอนแรก อืม แต่ว่าอาจจะเป็นทางอาการทางจิตที่เรียกว่ามันไม่ใช่รสนิยมนะคะ เปโต <laughs> หรืออาการใคร่เด็กเนาะ อาการใคร่เด็ก อันเนี้ยมันมันเกี่ยวข้องกับปมปมวัยเด็กทั้งหมดเลย นะคะ ปมการเลี้ยงดูปมชีวิตครอบครัวหมดเลย เดี๋ยวพาเดิน ดูวิว ที่ดีนิดนึง ตรงนี้เป็นลานสมาธิค่ะ นี่เป็นลานสมาธิของสันติอโศกนะคะ ก็จะมีคนมา นั่งสมาธินะคะ ตรงนี้เป็นลานสมาธิ ของชมรมมังนะคะ เป็นที่นั่งสมาธิ เดี๋ยวเราพามาดูนิดนึง ระหว่างที่รอ ทำคอนเทนต์ ไม่มีเด็กๆมาเล่นเล่นทรายด้วย ตอนนี้ใครเคยเข้ามาในสันติอโศกไหม ส่วนใหญ่ออกจะมาซื้อข้าวนะคะ ออกจะมาซื้อข้าว แล้วก็ ซื้ออาหารเตรียมไว้สำหรับสัปดาห์ คนที่ทานมังสวิรัติอะ ก็อาจจะไม่อยากกินอาหาร อยากกินอาหารที่ปลอดสารพิษเนาะ นี่เป็นลานจงกรม สามารถเดินจงกรมได้ อืม นี่เลย เดี๋ยวเราจะออกไปทำคอนเทนต์ มาค่ะ อืม มา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับปมวัยเด็ก เดี๋ยวออบจะยกเคสนะคะว่า คิมซูฮยอนเนี่ย คือไม่ได้ทำคอนเทนต์ตั้งนาน คิมซูฮยอนนะคะ เป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นซูเปอร์สตาร์ แต่ว่าทิ้งคุณแม่ให้เลี้ยงลูกคนเดียว แล้วคิมซูยอนเนี่ยก็เป็นโรค หัวใจนะคะ หัวใจพิการ ซึ่งต้องทั้งใช้ทั้งเงิน แล้วก็เวลาในการทุ่มเท แต่คุณพ่อกลับทิ้งคุณแม่ให้เลี้ยงลูกคนเดียว คิมซูฮยอนเกิดมาในครอบครัวที่ คุณพ่อไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษนะคะ รักเขาเองก็รักคุณแม่นะคะ แต่ว่าคุณพ่อเมื่อเขาเติบโตแล้วก็โด่งดัง คุณพ่อก็กลับมาเกาะเขาดัง แต่ว่าไม่ได้ส่งเสียเขาเรียนนะคะ เขาต้องจบมาด้วยความยากลำบากเนาะ เรียนจบการแสดงมาด้วยความยากลำบาก แล้วก็สอบตั้งรู้สึกจะสามครั้งอะค่ะ กว่าจะสอบเข้าได้ โอเค ก็ เมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็ไม่ได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าอะไรให้เขาเห็นนะคะ อันเนี้ยมันก็คือเป็นปม สังเกตดูนะคะว่าคิมซูฮยอนเนี่ยน่าจะไม่ชอบคุณพ่อ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำกับคิม คิมแซนนะคะ คิมแซนคือการ ไม่ไม่เอาไม่รู้ออกเสียงยังไง ออกเสียงผิดขออภัยด้วย คิมชราน อาจจะออกเสียงแบบคิมชรานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ เออ การที่แบบ เอ่อ เขาทำร้ายคิม คิมแซนก็เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ ไม่มีคุณพ่อทำร้ายร่างกายคุณแม่ คุณพ่อ เอ่อ ดื่มเหล้านะคะ เขาต้องทำงานตั้งแต่เด็ก คือปมเกี่ยวกับการรู้สึกดีพอนะคะ ไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากขนาดไหนก็ตาม แต่ในเรื่องของความรักในครอบครัวแล้ว เขาก็ โตมาก็มามีผู้ชายคนเดียวนะคะ ที่เป็นแบบเป็นผู้ชายที่โตกว่าตัวเองมากๆ ซึ่ง แน่นอนจะต้องทำให้รู้สึกว่าไม่ดีพอ จริงๆถ้า การแล้วมันเกี่ยวข้องกับปมวัยเด็กยังไง เกี่ยวข้องตรงที่ว่า คำความรู้สึกที่ว่าเราไม่ดีพอ เพราะว่าเราไม่เคยเป็นมีความรักเกี่ยวกับผู้ชาย ได้ได้ความรักที่แท้จริงกับผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายก็คือเมาเหล้า ทำตัวไม่ดี นะคะ เธอจึงได้ผู้ชายที่ เราไม่รู้เลยว่าเขาดีกับเธอหรือเปล่า อาจจะดีแต่ก็ทำร้ายจิตใจเธอไม่ได้ออกมาในรูปแบบของการทำร้ายร่างกาย แต่เป็นการทำร้ายจิตใจ อาจจะข่มเธอ ก็ตอนสุดท้ายก็คือปล่อยให้เธอต้อง สังเกตดูนะคะว่าคิมซูยอนเนี่ย ปล่อยให้เธอต้องโดดเดี่ยวเพียงลำพังเหมือนคุณพ่อของเขา เห็นไหม เราจะทำตัวเหมือนคุณพ่อโดยไม่รู้ตัว อืม เราคุณพ่อเคยทิ้งคุณแม่ เคยทิ้งผู้หญิงที่ตัวเองรัก ยังไง เขาก็ทิ้งผู้หญิงที่ตัวเองรักตั้งเจ็ดปีอย่างนั้น แสดงว่าแถมยังจ้างยูทูบเบอร์ ให้โจมตีคนรักของตัวเอง บางทีอ่ะ การที่เราสะกดจิตปลดล็อกปมตัวเองเนี่ย มัน ทำให้เราบางทีเราอาจจะร้ายโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ว่าเราถูกขับเคลื่อน ว่าเราถูกขับเคลื่อนด้วยปมในอดีตของเรา เหมือนคิมซูยอนหลายคนอาจจะเกลียดเขาบอกเขาเป็นคนไม่ดี คือออบก็ไม่ได้บอกออบไม่ได้เห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำนะคะ แต่ว่าเราพูดในแง่ของการแก้ไขแล้วก็การทำจิตบำบัด การเยียวยาเด็กน้อยภายในเนี่ยช่วยทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพสุขภาพจิตของเราที่ดีขึ้น ได้เห็นว่าสิ่งที่มันขับเคลื่อนเราอยู่ข้างใน ความล้มเหลวต่างๆในชีวิต ความไม่สมไม่สมหวังในชีวิต ความไม่ประสบความสำเร็จหรือความเจ็บปวดหรือทำไมเราต้องร้ายขนาดนี้ด้วย ทำไมเราต้องร้ายกับคนอื่นขนาดนี้ ทำไมเราต้องทำร้ายคนอื่น หรือทำไม คนอื่นจะบอกว่าเรามันใหญ่ตัวร้าย หรือไอ้นี่มันแบดบอย ทำไมเราแบบ เรากลับภูมิใจในความร้ายของเรา หรือว่าเราอาจจะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เหมือนคิม เหมือนคิมทรานอะ เหมือนคิมแซนเนี่ย เธอก็เป็นเหยื่อของชีวิต แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่เป็นเหยื่อของชีวิต คือการแก้ไขปมวัยเด็ก การสะกดจิตแก้ไขปมวัยเด็กเนี่ยทำได้ยังไง มันก็มีหลายเทคโนโลยีทางจิตนะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าอาจารย์จะพูดให้ฟังก็คือ เราแค่กลับไปดูว่าในอดีตอะเราเราโดนอะไรมาบ้าง เราถูกอะไรมาบ้าง แล้วเราดึงมันออกมา แล้วเรายอมรับว่าเราเคยเจ็บปวด เมื่อเราไม่ได้บอกว่าเจ็บปวดเพื่อที่จะเจ็บปวดต่อนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขแรงสั่นสะเทือนภายใน ถ้าสมมติว่าเราอะถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้รับความยุติธรรม แม่รักพี่ชายมากกว่า รักน้องสาวมากกว่า เราก็ต้องแก้ไขโดยการสะกดจิต โดยการสร้างแรงสั่นสะเทือน การสร้างแรงสั่นสะเทือน อันนี้เป็นงานวิจัยจาก จิตวิทยานะคะ ก็คือ เรียกว่าโรคสองบุคลิกภาพ หลายบุคลิกภาพ ก็คือวันนี้ วันนี้เราเกิดมาเป็น เราเกิดมาเป็น อ่า บางคนก็คือ มันจะมีคนที่เป็นมีอาการทางจิตนี้นะคะ มีอาการทางจิตนี้ มีอาการทางจิตก็คือ วันนี้เป็นผู้หญิงแบบมีลูกสอง แล้วก็เป็นโรคเบาหวาน ไปตรวจเลือดก็เป็นโรคเบาหวานจริงๆ อีกวันหนึ่งเป็นสาวโสดไม่มีครอบครัว ไปตรวจไม่มีโรคประจำตัว ก็ไม่มีโรคประจำตัวจริงๆ มันเป็นแรงสั่นสะเทือนทางจิต มันเป็นแรงสั่นสะเทือนทางจิต เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนทางจิตนี้เกิดขึ้น ทำให้ คนนั้นหายเจ็บหายไข้แล้วก็หายป่วยได้ อันนี้เป็นแรงสั่นสะเทือน แต่อันนี้เราจะไม่ใช้กับเรื่องของการรักษาโรคนะคะ มันอันตรายเกินไปนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆ placebo เนาะ แต่ว่าในเรื่องของ การรักษาสะกดจิตจริงๆมันมีหลายวิธีการย้อนเวลาบำบัด timeline therapist เนี่ยก็มีหลายวิธีอีก แต่ว่าในในรอบนี้ถ้าเกิดอาจารย์จะแบบแบ่งปันเทคนิคแบบคร่าวๆก็คือว่าให้เราหลอกตัวเองว่าเรามาเราพ่อแม่รักเรามาก พ่อแม่รักเรา เขาให้ความยุติธรรมกับเรา เขา เป็นคนที่มีความยุติธรรม เขาให้ความรักที่ทัดเทียมกัน และเราเป็นคนที่เป็นที่รักมาตั้งแต่เด็ก คือเป็นการแบบฮิลแบบร่างกายมันหลอกตัวเองอะค่ะ เกิดการหลอกในระดับ placebo มันก็จะช่วยสร้างแรงสั่นสะเทือนภายใน อ่า อันนี้หลายคนแบบ ก็อาจารย์ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ แบบหลอกว่าเหมือนอาจารย์บางคนเรียนหนังสือไม่เก่ง แล้วก็ถูกถูกบอกถูกสอนว่าเรียนไม่เก่งมาตั้งแต่เด็กนะคะ เออหัวไม่ดีหัวช้าอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็บอกอาจารย์เป็นคนหัวช้าเรียนโง่อะไรเงี้ยนะคะ หัวไม่ดี อาจารย์ก็ หลอกตัวเองว่าตัวเองเรียนเก่ง จบปริญญาโทจบปริญญาด็อกเตอร์ ได้ใบปริญญาด็อกเตอร์แปดใบอะไรเงี้ย อันนี้คือไม่ได้ไปหลอกคนอื่นนะ หลอกตัวเองอย่างเดียว แล้วบอกว่าตัวเองอ่ะแบบเก่งหัวดีมาตั้งแต่เด็กเหมือนแบบเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มันอยู่ข้างใน อันนี้มันก็เป็นการหลอกสมองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะแก้ไขตัวเองนะคะ ว่าเอ้ยเรามาจากครอบครัวยังไง ถึงแม้ว่าอดีตมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ จริงๆ แต่เราก็ต้องแบบเหมือนหลอกสมองตัวเองอะ <laughs> เออเหมือน placebo อะเหมือนหลอกสมองตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ดีขึ้นหรือแก้ไขตัวเองได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องกลับแล้ว เดี๋ยวเรามาเมาส์ต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายออบจะมีเอ่อจะมีไลฟ์สดนะคะสำหรับใครที่อยากฟังก็ติดตามฟังได้ บ่ายๆนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คอร์สนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวจะขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะสำหรับใครสนใจก็ลงเรียนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ